สบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มาพ้อกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้ว แกะแล้วล่ะบ่อีหล่านี่ ฮะ
แกะแล้วแล้ว
อ้าว สบายดี เอิ้นพ่อช่างมาเด้อแม่ คันแล้วแล้วก็ได้
กินข้าว
มาเด้อ มาเด้อ ป้า ช่างเอ้ย กินแต่ลาบ อันนี้แหละสิเปิดลาบ
มีตำบ่มื้อนี้
มีตำหมากแตง สีมือน้องเมย์มื้อนี้ ลาบอันนั้นเฮาเอามาแต่บ้านเด้นะ เฮาตักมา
ลาบงัวบ่
แม่นจักได้แล้วเนาะ ฮะ เอาหีบกินเข้ามาลูกหล่ะ โดย เอาบะสาดให้อุ้มมันปิวใส่บ่อนอยู่บ่อนกินข้าวกินน้ำ มาเด้อ มาเด้อ บักหล่ามาเป็นมือกล้องอยู่แล้วลูก แม่สิกินข้าว
บ่กินกับมาถ่ายมาเบิ่งดิ
ทางลูกชาย ติบข้าวเฮาได้สา ติบข้าวมา เอาไม้บ่กินบ่ลูก
ลาบงัวเฮือนบุญ
มาเข้ามาอีกละ เบิ่งดูหาคนแน่
ลาบเนาะมื้อนี้เนาะ
มันแบบอันมันหมาดเด้ เพิ่นเฮ็ดมันหมาดเด้ ซี้นงัวเผา ขึ้นมาลาบงัวขั่วไก่ ไม้เด้ บ่กินบ่ลูก ใส่ติบข้าวบ่ได้เอามาให้แม่บ่
เอามา
ใส่ค่ะ
เอาเด้อ
อ่ะ จับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งกินข้าว นั่งตะหมอบ เป็นแม่ย่าแม่ญิงกินข้าวข่อยนี่ ไม้เด้ซะ มาลูก <laughs> เอาไปใช้นะ
ล้างบ่วงนี่ก่อน
โอ้
พี่ๆ ตัวนี้ก็ไปล้างนั่นนี่
ใช่นะ บ่วงหาย มาลมแน่มานี่ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง เด้อ เราแฮง หาเราแฮงเคยใหม่อยู่หลีกทาง <laughs> จะเป็นจังใด อันนี้ก็ลาบ ตัวนี้ลาบชื่อ ตัวนั้นบ่แม่นลาบอันนั้นได้แบบคลุกแล้วก็ตักมาโลด บ่ได้แม่นขี้เงื่อนขี้หยัง ผักได้ลูก แบ่งไปทางนั้นเนี่ยเอา
ลาบงัวสดนั่นตัวนี้
แม่น สดๆ ฮ้อนๆ เลยแหละ กินนี่ล่ะ ลงมือ ติ้ง ขอแต่ง
กินได้ กินได้
แต่ง แต่ง บ่กินบ่โต มา มา ยับไปลูก ให้ไม้เขา อ่ะ แม่อยู่มอๆ นี่ดอก
อย่าว่าบ่กินซะดอก
กิน น้องเอาสาดไปปู เบิ่ง ซีมสีมือกัน แซ่บ เอาไปลูก ยับไปลูก อยู่กัน เขา
ลูกโดดนี่
เออ ยับมาอีกก็ได้ สอน
อ่ะ เอาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเนาะ อ่ะเบรกก่อนละกินข้าวอิ่มไทยต่อ มาเด้อมาเด้อสิอิ่มแล้ววันนี้ไปเลยสองคน
อิ่มแล้วได้
มาบอลเซียนแน่น
อันนั้นอยู่ในห้างขายของ 9,000เลย
หมกหมูเด้อผู้ใช้
นี่เด้นี่
ลองดู
เบิ่งบักโมบักรอบมึงโมบักโค
ลุกอยู่บ่ หมกหมูแล้วบ่ได้ปุ๋ยบ่ได้มีเลย
โม่
เราใส่แต่ขี้งัว
ในบ้านเองนะบ่
หมกหมูอ้ายแม่น ข่อยน่ะบ่ได้ปลูก อ้ายแล้วปลูก
มา10,000นี่ว่าซะ
10,000คนญาติกันจนบ่เห็นคนเจ้า
โอ้โมมันมีเม็ดบ่นี่
ลุกอยู่บ่อ้าย
ตกอยู่
แล้วหากับนั่น
แตงโมไล่เม็ด
แดงหักเลย
มี
นี่ทำ
แต่บ่หลาย
มาแท้ผมเอ้าบ่มีเม็ดอะไรบ่รถนะ
เด้ เด้นี่ ไปพา บอลบ่มีเลย
เดาเอามาข้าวเดียวบ่พอชั่วโมงเบิดรถหนึ่ง
โยมากันบักง่ายมา50,000เนาะ
มา5,000กับซ้ำดอกกันเจ้าซื้อวันวานนี่ ง่ายกว่าอีก
ครับไปต่อมือน่ะเนาะ
เราสิเอามาปะไว้เฮือนเฮาเด้เรามาเฮ็ดเวียกแล้วก็เขามาซื้อเลย
เพื่อจ้างคน คนนั้นอันนั้นอีก คน
ซื้อต่อ ต่อมือเขาคนนั้นน่ะเด้อ
เราสิใส่หมักขี้งัวแล้ว ปก อิ่มแล้ว ว่าอิ่มบ่ทางน่ะ
อุ้ยมียังเหลือข่อยผู้เดียวว่าบัดนี้
ยังสามคน
ฟองแซ่บเลยปิ้งกัน ไปกินฟองแซ่บ
บาทด้วยรถ โอ้ แต่มันแซ่บมื้ออื่นนะมาใหม่อีก ชื่อไว้10หน่วยเจ้า แต่ว่าต้นสร้างก่อนมาซื้ออยู่พี่แพงโพดนักกะเอาเทือละหน่วยเอา
อยากเห็นสวนโม
อยากเห็นสวนโมไปหน้าบุแล้วอยากเห็น
แต่มันบ่มีนายมันในอากาศ
ไปบน มื้ออื่นตอนเช้า
เป็นแต่เช้า โมเราอยู่สวนเราคุณแน่ เพื่อไปเลาะสวนบางโมไปสินานมาหาสร้างให้มืออื่นมาสร้างง่วงหลังง่วงหลังไว้เนาะ
หมูหน้าหมูหลังเว้นไปเมื่อป้าดิ
เพื่อป้าแล้วเจ้าเพื่อนมา
ตื่นแต่เช้าแล้วบอกออกแต่เช้า
อ่ะเบรกก่อนเด้อ จุดมังโมก่อน ป้าโจ้ บ่มี
โดย
ตัดเกินก่อน ยาวโพด หมากมีหมากโมมีในอะไรรถ หมากโมอัน บัดละสิปิดนี่แล้วสิเอาขี้ฝุ่นไปปกเหงามัน แล้วเอาขี้งัวไปปกแล้วก็หดน้ำมันนี่ หดน้ำมัน แล้วก็เอาออกมาขาย แล้วปลูกทุกปีทุกปีนะ แล้วปลูกนี่ตะมิด ที่แรกเราขายหมักแตงขายหมักแตงเบิดเราขายหมักสลี หมักสลีเบิดแต่หมักมู
แสดงว่าเรามักปลูกขนาดเนาะ
เราไม่ได้อยู่ซื่อๆไดเราดูคือหยัง แซ่บ
โอ้ย
น้องเมย์ย่าน เอาจะลองนะพ่อเอา ลองเบิ่ง
ยังนะ
เอากินก่อนจังแม่น
แล้วก่อนยัง
แมงวันสิตึกนี่เอา ซีมเอาว่าเม็ดนี่ ฮะเอาชิมชิม ชิมดูคือต่างกันได้กับเรากินเมื่อวานนี่ มาเด้อพี่น้อง หมักโม่อันลุงนี่บ่ต้องห่วงเพราะว่า หมักโม่วัดสวน ปุ๋ยสอบเดียวก็เต็มห้องพื้น แซ่บไหมระวังเม็ด
แตงอันตัวนั้นเราเฮ็ดข้างนึงตัวทั้งอยู่ทั้งลุ่มตัวนั้นน่ะ ตัวคู่แตงทั้งอู้แล้วมันสิคู่เราอยู่ทั้งเทิง
เป็นยังไง โอ้
น้องสาเนาะ
มากินเด้ออย่ามันแยะเด้กินแล้วกี่พุ่นปิวไม่ใช่ไอ้
โอ้กินข้าวอิ่มไปกินแตงโมเขาเงินเดียวแต่แม่เขาไปแล้ว
กินไหมจะได้แบบ บ่กินมันแห้งมันบ่แซ่บ ไปหาหม่องแล้วบ่
มีโฮมสบายเลยบัดนี้อยู่ตรงโฮมเลยเนาะ พักแล้วบัดนี้
แซ่บบ่แม่หวานบ่ โอ้สร้างก็กินได้ไปหาเอ็นลังแล้วไผมันแล้วบาทนี่ ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ได้ ว้าว อ่ะคลิปนี้พอสำนี้ซะก่อนพอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพักผ่อนหย่อนกายปะนี่ ให้มีเหือมีแห้ง คนแหละพอกันในคลิปต่อไปสำบายดีเด้อน้องเมย์